คุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณสนธิญาณคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุคนคุณจิตดี
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ เรียกว่าเดินมาถึง ปลายทางสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ตำแหน่งแห่งหนของพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า แน่นอนนะครับ อยู่ๆการที่ออกมายอมรับ ให้ ฟังว่าพร้อมที่จะรับการโยกย้ายเนี่ยนะครับ ประเด็นที่มาที่ไป มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากเขาเรียกว่าถอดใจ
อืม
นะครับ ประเด็นของการถอดใจเนี่ยนะครับ ก็ น่าจะเริ่มเป็นที่เปิดเผยนะว่ามาจากข้อมูล ที่ทางรัฐบาลจะไป เปิดอัตราเพิ่มเติมขึ้น นะครับทางในส่วนของสำนักงานตำรวจ แห่งชาติซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับตามมาตรา 62 ผมทวนให้ฟังกันอีกครั้งว่าการโยกย้ายผบ.ตร.เนี่ย เป็นหน้าที่ของ นายกรัฐมนตรีการโยกย้ายตำรวจทั้งประเทศเป็นหน้าที่ของผบ.ตร.การโยกย้ายตำรวจในหน่วยบัญชาการต่างๆเป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ค่ะ
ในมาตรา 62 เนี่ยนะครับที่เขาเขียนไว้เนี่ย
อืม
ว่าหากจะมีการย้ายออกนอกหน่วย จะต้องได้รับความสมัครใจจาก
ครับ
อืม
ตำรวจคนนั้นและหน่วยที่จะย้ายไปเนี่ยต้องรองรับด้วย
อืม ค่ะ
งานแบบนี้มันไม่ใช่ย้ายเพื่อลงโทษอย่างเดียวนะครับขออนุญาตเรียนแบบนี้
อืม
การย้ายแบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นสำหรับบรรดาข้าราชการตำรวจข้างล่างก็มีอยู่เยอะ เช่นบางคนเป็นตำรวจสอบเนได้อยากจะย้ายไปเป็นอัยการ
อืม
คำว่าสอบเนคือสอบเนติบัณฑิตนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตำรวจที่จบ ทางกฎหมายมาเนี่ย หลังจากได้ปริญญาตรีตามปกติแล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่าจะมีการสอบอีกขั้นหนึ่งคือเนติบัณฑิตซึ่งเป็นการรับรองวิทยาฐานะของผู้ที่จบกฎหมายคนนั้นว่า
ค่ะ
สามารถประกอบอาชีพทางกฎหมายได้
อืม
ทีนี้เนี่ยพอตำรวจสอบได้ถือว่าเลื่อนชั้นเนี่ยนะครับ ตำรวจเขาเลื่อนชั้นเนี่ยเขาก็อยากเป็นอัยการอยากเป็นผู้พิพากษาก็จะย้าย ถ้าจะย้ายแบบนี้นะครับแสดงถ้าย้ายออกเขาต้องเต็มใจแล้วก็หน่วยงานปลายทางต้องรองรับ อันนี้คือที่มากฎหมายฉบับนี้อีกทางหนึ่งเนี่ยนะครับก็ไว้ป้องกันนะครับ ตัวอำนาจทางการเมืองเข้าแทรกแซง ประเด็นผบ.ตร.เนี่ย ที่มั่นใจตลอดมาว่าจะไม่ถูกย้ายเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เพราะว่าการย้ายผบ.ตร.ที่ย้ายออกไปเป็น ตำแหน่งอื่นเนี่ยมันย้ายไม่ได้ เพราะเรียกว่า เกรดมันสูงสุดแล้ว
อืม
นะครับฐานะมันสูงสุดแล้ว แต่ถ้าเรากลับไปดูมาตรา 61 เนี่ยถ้าย้ายในหน่วยมันย้ายทำได้เลย
ค่ะ
ทีนี้จะทำยังไงล่ะครับ ประเด็นนี้จึงเกิดข่าวขึ้นมาว่า ถ้าพลตำรวจเอกวิเชียรไม่ยอมย้ายจะโดยดีนะครับก็จะสร้าง อัตราตำแหน่งเทียบเท่าผบ.ตร.ขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็เดินไปรัฐบาลก็มีหน้าที่ทำไปที่คผ.ไปที่โน่นที่นี่แล้วก็ทำให้ เกิดอัตราตำแหน่งขึ้นแบบนี้ก็ย้ายผบ.ตร.ได้และเหตุผลที่ต้องทำถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าย้ายมาแขวนที่สำนักนายกเหมือนที่เราพูดกันมาตรา 11 วงเล็บ 4 ของระเบียบบริหารราชการแผ่นดินจะเป็นอำนาจหน้าที่นายกทำได้ คนที่จะขึ้นมาก็ไม่ได้ตำแหน่งผบ.ตร.ทำได้แค่รักษาการ
ครับ
ประเด็นนี้ทวน ลำดับความเข้าใจก็ เป็นประเด็นที่ทำให้ พลตำรวจวิเชียรเนี่ย ยินยอมพร้อมใจหรือเรียกว่าถอดใจก็ได้ เพราะนั้นเนี่ยการที่จู่ๆเนี่ยนะครับ เดินออกมาบอกว่า แล้วแต่ผู้บังคับบัญชาขอย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมไม่เหมาะสมไม่ทำงานเนี่ย ผมก็เรียกว่า ด้วยความสงสัยครับว่า เป็นตำรวจมาทั้งชีวิต
ค่ะ
จะไปทำอะไรที่เหมาะสมกว่าการเป็นตำรวจ
อืม
อืมครับ
จะไปบริหารกระทรวงท่องเที่ยวฮะ มีความรู้เรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการกีฬาเลยครับ มันจะเป็นไปได้อย่างไร
อืม
เพราะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นหลังจากที่พลตำรวจเอกวิเชียรไปพบพลเอกเปรมมาแสดงท่าทีท่าทางดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับ มันเหมือนโอ้โหน่าจะใจสู้นะ น่าจะ ยืนหยัดในการที่จะเห็นว่า นักการเมืองมาทำแบบนี้นะเป็นเรื่องไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ความจริงคนที่เคยยืนหยัดและน่านับถือในจิตใจเรื่องแบบนี้อย่างยิ่งเนี่ยพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะเนี่ยนะครับรองนายกรัฐมนตรี อีกท่านหนึ่ง ซึ่งความจริงน่าจะมาดูแล เรื่องนี้โดยเฉพาะเพราะตัวเองมีประสบการณ์ตอนที่จะตั้งตอนที่จะไม่ได้ตั้งนะครับจะถูกข้ามหัวก็ต่อสู้ถูกย้ายออกก็ต่อสู้ฟ้อง แต่ทำไมไม่คุม เพราะว่าไม่กล้าทำตามใบสั่งใช่หรือไม่ นะครับ
อืม
ร้อยตำรวจเฉลิมมนกล้าหาญพงษ์ผางกล้าทำตามความคิดใช่หรือไม่ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ที่จะสรุปเนี่ย ว่า เมื่อถึง นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ เป้าและประเด็นทั้งหมดเนี่ยควรที่จะพุ่งตรงไปยังนายกรัฐมนตรีที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ
อืมครับ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้น กฎหมายนะครับทุกมาตราทุกแห่งหน เขียนในผู้ที่จะเป็นผู้ดำเนินการโยกย้ายผบ.ตร.เนี่ยนะครับคือนายกรัฐมนตรีเท่านั้น แต่ตอนนี้นะครับ จากที่คุณอภิสิทธิ์เริ่มได้รับคำว่าดีแต่พูดนะครับสมญานามดีแต่พูดนะ ตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์เริ่มมาแล้วดีแต่พลิ้ว
ครับ
คือพลิ้วไปเรื่อย เหตุผลที่พลิ้วไปเรื่อยเพราะตัวเองไม่เข้าใจนะครับตัวเองยังไม่รู้เรื่องตั้งหลักไม่ทันก็พลิ้วไปงานนี้พลิ้วไม่ได้ นักข่าวไปถามจะมาตอบว่าเป็นเรื่องร้อนรวยเฉลิมที่มอบหมายแล้วไม่ได้ครับ เพราะเขียนว่าเป็นอำนาจนายกรัฐมนตรีจะไปมอบหมายให้เที่ยวย้ายใครก็ไม่ได้ด้วยตัวเองต้องตัดสินใจย้าย จะต้องทำเองจะต้องเซ็นเองจะต้องลงนามเองถึงตอนนั้นก็ต้องดูสิครับว่า จะตอบว่ายังไงควรจะมีคำตอบสังคมไม่ใช่รอไปจะดูแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ไอ้นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งของการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองการบริหารราชการแผ่นดินเรื่องมีธรรมาภิบาลหรือไม่มีก็เป็นประเด็นอันสำคัญอย่างยิ่งสำคัญ เป็นประเด็นที่สำคัญอย่างยิ่งประเด็นหนึ่ง นะครับ ย้ำนะครับ
อืม
ต้องหยุดดีแต่พลิ้ว ตอบคำถามไม่ชัดเจน ต่อเรื่องนี้ บีบไม่บีบนวดไม่นวดปวดเมื่อยอะไรหรือไม่นะครับสำหรับฝั่งนายกพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์ศรีก็ต้องพูดให้ชัดเจนว่าใครมาบีบมานวดแฉออกมาว่าใครมาต่อรองจะให้ย้ายเพราะถ้าไม่พูดไม่สู้นะครับผมก็คิดว่า ในฐานะผบ.ตร.เนี่ยมันทำให้เกิด คำถามมากมายนะครับว่า หัวใจ ทำด้วยอะไรครับผม
ค่ะ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณสนธิญาณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หัวใจทำด้วยอะไรนะครับแล้วก็ฝากถึงคุณยิ่งลักษณ์นะครับก่อนหน้านี้ก็มีการพูดกันว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ดีแต่พูด
อืม
ตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็อาจจะดีแต่พลิ้ว
อย่าดีแต่พริ้ว
นะครับ ก็ว่าไปตามนั้นนะครับนี่ก็เป็นทีนิวเปิดประเด็นร้อนนะครับวันนี้มีข่าวขัดข้องทางเทคนิคแจ้งให้คุณผู้ชมทราบนิดหนึ่งคุณจิตดีครับ
ค่ะ ค่ะก็ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมทีนิวส์ทีวีสถานีข่าวสารของประเทศของเรานะคะก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะคะที่ไม่สามารถที่จะออกอากาศทางดาวเทียมไทยคมได้ในขณะนี้ค่ะเนื่องจากว่าเกิดปัญหาทางเทคนิคบางประการนะคะก็ขอให้ได้คุณผู้ชมนั้นติดตามการเพิ่มช่องทางการรับชมทีนิวส์ทีวีผ่านทางดาวเทียมไทยคมได้ในเร็วๆนี้ละค่ะ
กับยืนยันนะครับว่ามาแน่ๆนะครับสำหรับดาวเทียมไทยคมนะครับจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับบ้านหลังไหนเนี่ยคนอยู่เยอะๆแล้วมันดูไม่พร้อมกันดูต่างคนต่างเวลาบ้านมันหลังค่อนข้างที่จะแออัดเนี่ยติดมันหลายๆช่องเลยครับจานดาวเทียมไทยคมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับพูดไปก็หัวเราะตัวเองไปนะครับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเตรียมพบกับทีนิวโฉมใหม่นะครับทางดาวเทียมไทยคมได้เร็วๆนี้สวัสดีครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ